สวัสดีครับ เอฟ ซี น้าตี๋มีดเดินป่าออนทัวร์ครับ วันนี้มีมีดทำครัวครับ มาแนะนำให้กับเพื่อนๆ เดี๋ยวน้าตี๋ดึงกล้องขึ้นสูงอีกนิดนึง แป๊บหนึ่งนะครับ อ่า ดึงสูงอีกนิดนึง อ่า โอเค แบบนี้เห็นชัดเจนเลยครับนะ นี่มีดทำครัวครับ มีดทำครัว ด้ามไม้ชิงชันลายสวยๆดูเห็นไหมครับ เห็นลายไหมครับ ลายสวยมากดูครับเนี่ยเนี่ยลายสวยนะ ราคา สามร้อย บาทครับ สามร้อย บาท พร้อมส่งเก็บเงินปลายทางนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเราจะไม่บอกข้อดี เราบอกข้อเสียกันก่อนนะครับ บอกข้อเสียกับราคากันก่อน คนไหนยอมรับได้ก็จะได้แบบว่าเขาเรียกว่าเข้าเรื่องกันไวหน่อยนะ ตัวนี้ครับข้อเสียคือ สับกระดูกแข็งๆกับฟันไม้ไม่ได้นะครับ เท่านั้นเองนะครับ ที่เหลือความคมหวานมากนะ แล้วก็แล่หั่นซอยนี่เป๊ะเลย แล้วก็สวยนะ จับกระชับมือ แล้วก็ที่สำคัญต้านสนิม เป็นเหล็กต้านสนิมครับ เป็นเหล็ก เจ็ด ซี อาร์ สิบเจ็ด ครับนะ ความยาวของใบมีดนะครับ อยู่ที่ เจ็ด นิ้วหนึ่งหุ่นหรือ เจ็ดจุดหนึ่ง นิ้วครับ ความกว้างอยู่ที่ สองจุดแปด สันหนาอยู่ที่ สอง มิลครับ ด้ามจับไม้ชิงชันทุกเล่มสวยงามหมดครับ เนี่ย สามร้อย บาท คมหวานๆแบบนี้เลยนะครับ ฟันไม้ไม่ได้นะครับ ฟันไม้ไม่ได้ สับกระดูกแข็งๆไม่ได้นะครับ นี่ดูลายไม้เห็นไหมครับ ไม้ชิงชันสวยงามมาก นี่ นี่ลายไม้ ก็แปลกนะ ลายสองด้ามจะไม่เหมือนกัน แต่เป็นไม้ชิงชันทั้งคู่นี่ก็ลายสวยเห็นไหมครับ เป็นคลื่นก้างปลาหางปลาสวยงามมาก ค่อยๆจับคมมาก นี่ครับ ลายสวยทุกด้ามนะ ไม่ต้องห่วงเลยนะครับ ใครที่ต้องการมีดทำครัวนะครับ อย่าพลาดเลยนะครับ แล่หั่นซอยลาบ ได้หมดครับนะ สามร้อย บาทพร้อมส่งเก็บเงินปลายทางครับ สวัสดีครับ